จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
เย้ สวัสดีครับ โอ้ข้างบนนี่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีโค้งขึ้นมาข้างบนด้วยเหรอ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับ
ฉันก็คง
สุดยอดเลย
เธอเลือกจะไป ขอความที่เธอใช้ กับฉันที่มันสวยงาม เธอใช้แค่แทนคำบอก
เยี่ยมมาก
ของน้องแจมคือ
อยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ต้องคนนี้
ตอบว่า ฟิล์มธนภัทรครับ เย้ ถูกไหมนี่
ฮะ
คนตอบตุ้ย เราเนี่ยนะข้อนี้ผิดได้ยังไง
ไหน
มีคนตอบผิดด้วย
นี่ไง
ตายแล้วนี่มันไม่ให้ตอบถูกเลยฟิล์มธนภัทรโอเค นี่อ๋อเขาแกล้งตอบผิดแกล้งตอบผิดแกล้งตอบผิด
โอ้
อ่ะ
ตอบผิดกันได้ไงเนี่ย
เรียบร้อย ก็ต้องตามกติกาทำไมถึงเป็นฟิล์มธนภัทรครับ เขาบีบมาต้องถามเหตุผลทุกข้อ
คือผมจะเลือกใครไปไม่ได้เขาคือพระเอกอันดับหนึ่งของช่องวัน31ไง ก็ต้องเป็นฟิล์มธนภัทรอยู่แล้ว แต่พี่ตุ้ยเขาก็เก่งนะ
ครับ
พี่ตุ้ยเขาก็เก่งมากแล้วก็
ใช่ใช่
แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสแบบได้เจอพี่ตุ้ยแบบตัวเป็นตัวแบบจริงๆด้วยกันอย่างเงี้ยก็เลยแบบตอนนี้แบบที่หนึ่งตอนนี้ก็พี่ฟิล์มไปก่อนแล้วกัน
โอเค ยอดเยี่ยม โอเคครับอ่ะครบ
ไม่คือต้องแยกระหว่างกล้องฟิล์มกับพี่ฟิล์มก่อน ต้องแยกก่อน คือพี่ฟิล์มอะก็ปกติเราก็ยังรักกันดีปกติไม่มีอะไร แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องกล้องอะ ผมเคยไปเล่นกล้องฟิล์มที่เป็นกล้องฟิล์มแท้ๆของเพื่อนอะ แล้วผมไปกดอะไรไม่รู้อะครั้งเดียวฟิล์มมันลั่นร่วงหายหมดเลย ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่กล้าจับอีกเลยผมก็เลยแบบเอาโอเคดิจิตอลน่าจะเข้ากับเราถูกแล้ว
มันใช้งานง่าย
ใช้งานง่ายครับ
มันถนัดมือมากกว่า
ใช่
ครับผมโอเคครับต่อไปกล้องดิจิตอลนะครับ
อะไร นึกว่าจะพูดอะไรต่อ
ไม่เป็นไรหรือจะเป็นแฟชั่น
อยากได้อะไรกันอยากได้อะไรกัน
หรือจะเป็นน้ำหอม อยาก
อยากให้ผม
ก็คือรู้แล้วน้องแจมรู้แล้วน้องแจ แล้วเดินไปซื้อริบบิ้นแล้วมาผูกตัวเองได้เลย
แล้ว
จบเลย
เขาจะแบ่งกันยังไงอะพี่
เออ วันคู่วันคี่แล้วกันเนาะ